The homie brought the booze, I like it like that. 'Cause the girls playing beer pong in the back. We having fun partying till the break of dawn. Go grab a cup, I don't know what people.
Hello what's up big guy
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะแล้วนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ
กับตัวสตีฟกับคุณเบน
โอเคครับ skin ออกมาแล้วนะฮะโอเค
<laughs> โอเค
ครับอยู่กับเซิร์ฟซุ่มหนึ่งนะฮะอ่านเองนะฮะไม่ต้องอ่านเก็บโปรโมท วันนี้เราอยู่ในมินิเกมนะฮะชื่อมินิเกมว่าอะไรครับ
<laughs> สกายวอลหรือเปล่า
SkyWars นะครับก็นี่
ที่มัน
โอเคต่อไปครับ
ที่มันวอลกันใน Facebook หรือเปล่าครับ
อะไรนะ
<laughs>
มุกนี่แต่ละมุกเลยกูไปไม่ถูกเลย
โอเคครับไปเล่นกันต่อป่ะเลยเลย
ครับเดี๋ยวผู้ชมไม่อะไรวะ
<laughs> อันนี้ก็คือ skill
skill นะครับอะไรไม่รู้อ่านไม่เห็นนะ
มันเรียกได้สองแบบ
survival survival skywar คิวอะไรไม่รู้สักอย่าง
มันได้เรียกได้สองแบบมันมีหลายแบบอะแต่เราเรียกไม่ได้มันเราไม่ใช่ VIP พอ
มันต้องเติมนะหรือเปล่าไม่รู้
อืมครับ โอ้โหกอดอีกแล้วเหรอ <laughs> กูเกลียดกอดอีกเหรอ
ตก ไว
ที่จริงเราก็เล่นมาก่อนละสักสองสามด่าน <laughs> มาเฟล
ยิ่งเป็นแบบนี้กูไม่ชอบเลย ตายไว
มันแค่โอ้โหแต่เกาะมันติดกันชิบหายเลยตอนนี้
จริง นี่ดูตรงกลางนะ
ตอนนี้ครับมีการโปรโมท
ตรงกลางโคตรเล็ก
นะครับ กดดึงครับทีมด้วยกันนะครับให้มาตรงเจอตรงกลางครับ
ผมขอแนะนำนะอย่าให้เป็นทีมกันนะสุดท้ายมันก็ฆ่าเรา
จริงด้วย
เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมนี้ก่อนเกมนี้คือว่าเราจะมีเกาะทั้งหมดอยู่รอบนะให้ฆ่ากันเหลือคนสุดท้ายนะแล้วเกาะตรงกลางเป็นสมบัตินะโอ้ย
ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
สมบัติที่เราต้องไปหานะโอเค
เราจะมีเกาะมีทุยมีเกาะมีทุยมีกองให้แหละ
จะคุยอะไรตั้งนาน
กูไม่พูดแบบกับคำอ่ะ
คำแล้วมันเจ็บไหมแล้วอีกไหม
<laughs> มัน <laughs> อะไรเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮัลโหลไอ้ซัส
เนี่ยคุณลองทักทายอ่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว
ทำผม มาถึงก็เจอ
อืม
เมื่อกี้นะคือสโนว์บอลนะเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าขว้างไปปุ๊บมันจะเป็นเบิร์ดนะ
โยนไปครับตุ้มมีเฮ ไม่เล่นกันนะครับไม่เล่นไหมเล่นไหมอ้าวมีการต่อแล้วมีการต่อมาต่อว่า ยิงไม่เลย ยิงไปหนึ่งนัด
ทำไมไม่มีธนูอ่ะ
ก็มึงไม่เรียกไงสัส อันนี้ ก็มัน
ไม่นะ
แอะ
มึงมีธนูอ่ะ
อุ้ยกระตุก ใจ
สงสัยว่าตอนนี้จะทำไมมันไม่รู้วะ
อุ้ยตอนนี้เป็นเสียงที่ประหลาดมากเราเล่น อย่าผมไม่เซียนธนู มึงก็รู้ ว่าผมเก่งแค่ไหนกับธนู
แค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็มาบวกกันแล้วบวกกันต้องหลังยิงหลอดหลังเขาดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะอ้าวยิงว่าวหนึ่ง
รีบขุดลูก
โอ้ โอ้ยิงโคตรไกลอ่ะยิงตั้งแต่เกาะที่สองมาถึงเกาะที่สามอ่ะโคตรเทพอ่ะ ยิงมายิงมาเจ้าหลบได้ไงหลบได้ไง พรสวรรค์ล้วนๆโอ้โหมันลุมว่ะไอ้เหี้ย
มีธนูได้เล่นแล้ว
เฮ้ยมันลุมว่ะโอ้โหเย็ด
ทำไมตายอ่ะ
มันลุมอ่ะมันลุมอ่ะตอนนี้มันลุมเลยมันลุมเลย
มึงก็แอบเลยครับ ใช้ skill แห่งความกากทั้งหมด ด้วยการแอบ
เดี๋ยว
จบ
แล้วกูจะขาเพื่ออะไรครับไม่ขาลุยอย่างเดียว ก่อนนี้คือเอาชีวิตรอดให้สมดุล เฮ้ยธนู ทำอะไรทำอะไรไว้สัตว์จ้ะ ทำอะไรไว้สัตว์ทำอะไรไว้สัตว์จ้ะ ไอ้ตอนนี้มันต่อบล็อกหาผมอ่ะตอนนี้
โอ้ยโอ้ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงหลังใครยิงหลังใครยิงหลัง
โอ้ยโอ้โห skill มันช่างโหดมากมากเลย
<laughs> ตอนนี้คุณเมย์ก็ได้ตายเรียบร้อย
มึงฆ่าทำไมอ่ะมึงรู้ไหมกูออกกล้องเลยเนี่ย
<laughs> มึงไม่บอกว่าตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่
ก็มันก็มาฆ่าเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะตามไปแล้วเดี๋ยวเราเล่ครั้งหนึ่งแม่งตายไว้ บอกแล้วด่านนี้ไม่หนัก ตายอ่ะ
เย้ ฆ่าไปหนึ่ง
เดี๋ยว จะตายแล้วเดี๋ยว ทำไมอีกรอบนะ
โอเค อันนี้ผม
เห็นไหม
โอเคผมเล่นอยู่อัดด้วย <laughs> โอเคได้เวลาไปหลอนตุดแล้ว คุณเบนครับคำแนะนำนี่คือเอาว่าไงดี
คำแนะนำผมนะคือว่าจะสร้าง ต่อบล็อกให้สูงที่สุดนะแล้วก็โดดลงมาแค่นั้นเอง
<laughs> อุ้ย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  แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันเก็บบล็อกไว้หมดเลยอ้าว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 มาทำไมไม่ทราบ มาทำไมมาทำไมมาทำไม โอเค ตอนนี้ก็เล่นไปตามปกติ <coughs> อ้าว เขาว่าเหมือนคนนั้น จะตื้อผมนะครับ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อุ้ยวัวดับเลยกู คุณเบนครับ
ว่า
เกมเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ไหม
อยู่นี่
โอเคครับต่อมาต่อนะ
<laughs>
ตายคู่โอเคลงลง
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
โอเค นี่คือ skill ให้เลือก เราก็เลือกธนูเหมือนเดิม โอ้โห ได้อยู่ใกล้กับคุณเบนด้วย โอ้โห เกาะใหม่ไม่เคยมา ดูตรงกลางแม่งโคตร
มา มา
ดูตรงกลางเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่เกาะนี้เจ๋งดีว่ะ
เป็นไรวะ เกาะกบ
ตรงกลางนี่คืออะไร คืออาหารเหรอ
สองคนพอดี นี่ได้เป็น ดาวกระจายนะ
อุ้ยร่วง อ๋อ
อ๋อเข้าตรงปากมันนะ
อ๋อ
ปุ๊บได้นี่
อุ้ยร่วง
ดูก่อน
อ้าว แล้วทางเข้าอยู่ไหนวะ โอ้ กระตุกกระตุก
แรงเยอะมาก
คุณเป็นทางเข้าอยู่ไหน ลังหาด่วนเลยตอนนี้
ตรงปากมันเนี่ย
ปากมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยก็ไต่ตรงนี้ลงมา
ตรงไหนวะ อ๋อ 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 โอ้โห เป็นที่ศูนย์ยิงชั้นดี โอ้ เจอคนหนึ่ง เจอคนหนึ่ง มันตั้งฉากยิงก่อนได้เปรียบ
แล้ว
อ๋อ โลกกันหนึ่ง
ปิดที่มาก
เขาเรียกว่า หากินไว้ก่อน
เราเสียงมากตอนนี้ ท่านพ่อช่วยด้วยโอ้ตกแล้ว
<laughs> มึงตายไป
ไม่ทันแล้ว
คุณสมบัติของคุณได้หายไปจากตา
โอเค เดี๋ยว จะอยู่นี่รอก็ได้เดี๋ยวไป มินิเกมอีกมินิเกมหนึ่ง แคปซอยสกายวอลเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ
ฟังคุณเบนไว้
โอเคครับผมมีอะไรทำ โอเคครับนี่นะ นี่สมมติว่านี่จะเป็นเกาะนะแล้วนี่จะเป็น ที่เราเกิดนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราต้องเกิดในเกาะนะ แล้วก็ฆ่าคนให้หมดแล้วตรงกลางนี่นะตรงกลางเกาะใหญ่นี่ก็จะมีของ ที่สุดยอดนะ ใช้เยอะ เขาวิ่งลงลงเนี่ยเราไม่ลง โอเค
ตึ๊ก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 
ออกจากที่นี่คลิก โอเค
อ้าว
เนี่ยสกายวอล์ก โอเคไม่มีอะไรทำเดี๋ยวไปเจอในนี่เกมอีกต่อไป
เหมือนกันนะ ตึ๊ดตึ๊ดอ้าวอีกคนได้สูญสลายไปกับลาวาเรียบร้อย อู้หู อู้หูเจอของกาก